สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกแปดนะครับ มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะครับยอดศิลป์ รถสวยจ่าเจตหรือว่าเจ้ายอดศิลปะรถสวยจ่าเจตนะครับ จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์พบกับวัชรชัยแอดสันปาตอง เจ้าวัชรชัยหรือว่าเจ้าเล่าปีนะครับเล่าปีเดิมนะครับ เดิมทีชกที่ศึกพลังใหม่นะครับสำหรับเจ้าเล่าปี วันนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแช่มาใหม่นะครับเป็นวัชรชัยแอดสันป่าตองจะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ยอดศิลป์นะครับอายุ ยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยจากบุรีรัมย์ชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายรถสวยจ่าเจตที่เพชรบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลเป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัด หนักแรงทุกลูกนะครับ ฟอร์มหลังนะครับแพ้น็อกยกที่สี่เพชรกออดิศร ที่ต่างจังหวัดนะครับ ส่วนเจ้าวัชรชัยแอดสันป่าตองนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์อายุยี่สิบสี่ปีเท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เป็นมวยจากโคราชนะครับเป็นมวยจากนครราชสีมา ชกมาทั้งหมดห้าสิบครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโล ฟอร์มหลังชนะน็อกยกที่สองก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ คู่นี้นะครับ เก่าเกมด้วยกันทั้งคู่อายุอานามเท่ากัน การผ่านมวยเจ้ายอดศิลป์จะดูดีกว่านะครับคู่นี้ลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับเล่นตะกอต่ำได้เลยนะครับ คู่นี้นะครับคร่าวๆก่อนนะครับชอบไปที่ ยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับ คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเป็นเพชรสามเพชรมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์จะพบกับราชันเพชรสมนึก เจ้าเพชรสามนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรมวยไทย ที่เพชรบุรีนะครับ อายุสิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับเป็นมวยจากฝรั่งเศสชกมาสี่สิบครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลฟอร์มหลังชนะน็อกยกที่สองอดัมที่ ศึก วันลุมพินีนะครับส่วนเจ้าราชันสอสมนึกนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์อายุยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับร้อยครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือดีตั้งรับจับทางเก่งศอกคมนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมนึกที่บุรีรัมย์นะครับ <coughs> น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลฟอร์มหลัง แพ้คะแนนเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต สามสี่ ฟอร์มหลังเจ้าราชันนะครับแพ้รวดเลยนะครับ คู่นี้นะครับยังชอบไปที่ความหนักความแรง หนุ่มแน่น เด็กกำลังห้าวอยู่ที่เจ้าเพชรสามเพชรมวยไทยนะครับชอบไปที่เพชรสามนะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับเป็นพี่ชายของเจ้าเพชรสามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์จะพบกับดินเนื้อทอง ผู้กองพง หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับ อายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นมวยจากฝรั่งเศสเป็นพี่ชายของเจ้าเพชรสามนะครับชกมาทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้ง เป็นมวยไฟเตอร์นะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรมวยไทยนะครับเป็นเจ้าของค่ายนะครับพ่อเขาเป็นเจ้าของค่ายน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลฟอร์มหลังชนะน็อกยกที่หนึ่ง ฮารุฮารุยูกินะครับชนะน็อกยกที่หนึ่งฮารุยูกิเป็นมวยจากญี่ปุ่น ที่มวยวันลุมพินีนะครับ ชนะน็อกนักมวยญี่ปุ่น ส่วนเจ้าดินเนื้อทองผู้กอง พงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นมวยจากขอนแก่นชกมาเป็นร้อยครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายวันของโอมนะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลฟอร์มหลังชนะคะแนนยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิม คู่นี้หนักแรงอยู่ที่เพชรหนึ่งเข่าในเหนียวแน่นอยู่ที่ ดินเนื้อทอง คู่นี้ชอบไปที่ เพชรหนึ่งนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกเจ้าดินเนื้อทองแยงหมัดอยู่แล้วนะครับชกกับใครก็กลัวหมัดนะครับชกกับเจ้าปะคาบชกกับโชคดีแม็กจันดีเนี่ยเขากลัวหมัดครับเขากลัวมวยไฟเตอร์คู่นี้เลยชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับ คู่เอกประจำรายการนะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์จะพบกับดอกไม้ป่าท็อปแฟมิลี่ยิม หรือว่าดอกไม้ป่าสันติอุบล สดมากๆครับสำหรับเจ้าดอกไม้ป่าเก้าฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนเจ้าคมเพชรก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับคมเพชรอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นมวยจากนครราชสีมาชกมาทั้งหมด แปดสิบ ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโล ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนที่ทีวีซีนะครับ ส่วนเจ้าดอกไม้ป่าท็อปเฟท็อปเฟลี่ยิมนะครับเป็นมวยของทนายอัดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์อายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นมวยจากอุบลราชธานีชกมาทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลฟอร์มหลังชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำทันคีรี คู่นี้นะครับสดบทเก๋าสดอยู่ที่ดอกไม้ป่าเก๋าอยู่ที่คมเพชรหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ใครโดนใครพลาดโดนก่อนหล่นแน่นอนครับคู่นี้ คู่นี้ผมยังชอบไปที่มวยเก๋าเจ้าคมเพชรนะครับมวยทรงนี้คมเพชรไม่กลัวครับแรกต่อแรกเนี่ย กินคมเพชรยากครับคู่นี้ชอบไปที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบคร่าวๆก่อนนะครับไปดูกันอีกทีก็หลังช่าง น้ำหนักเนื้อตัวมวยไทยเจ็ดสีเช้าวันอาทิตย์นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ยอดศิลป์ รถสวยจ่าเจตคู่ที่สองชอบไปที่เพชรสามเพชรมวยไทยคู่ที่สามชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยคู่ที่สี่ชอบไปที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือไปดูกันอีกทีนะครับหลังช่างมวยไทยเจ็ดสีนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับมวยรักมวยชอบนะครับใครที่อยากให้ผมโฆษณาทางช่อง YouTube นะครับสามารถติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อน อื่นก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ